คนข้างในห้องแบบน่ารักนะแล้ว โอ้ยทุกคนค่ะห้องเนี้ยให้ความรู้สึกที่มันโล่งสบายตามากๆห้องนี้นะเป็นห้องที่จอยดูแล้วจอยชอบมากที่สุด สวัสดีค่ะ วันนี้จอยพาทุกคนมาดูที่พักอีกหนึ่งที่เขาบอกว่าที่พักตรงนี้นะคะ อยู่ติดลำธารแล้วพอจอยเข้ามานะ จอยก็ได้ยินเสียงลำธารเลยอะทุกคนและที่สำคัญนะคะ มีต้นไม้ใหญ่รายล้อมคือแบบว่าร่มรื่นมากๆเลยเนาะแล้วก็ลมเย็นสบายมากๆ ที่นี่นะคะอยู่ที่อำเภอมวกเหล็กจังหวัดสระบุรีนี่เองค่ะ แล้วก็มีชื่อว่าน้ำตกแฟชั่นรีสอร์ทนะ และที่นี่นะคะเขาจะมีห้องพักถึง 19 ห้องทุกคนค่ะ แบ่งเป็น 2 โซนนะ โซนแรกนะคะจะเป็นโซนที่ไม่ติดน้ำตก กับโซนที่ 2 เป็นโซนติดน้ำตกติดลำธารเนาะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าหน้าตาของรีสอร์ทนี้จะสวยน่าพักขนาดไหนเนาะเผื่อว่าทุกคนนะที่อยากที่จะมาเที่ยวนะคะ จะได้เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะคะ โอเค เดี๋ยวจอยพาไปดูกันค่ะ ที่น้ำตกแฟชั่นรีสอร์ทนะมีที่จอดรถให้สำหรับผู้ที่มาเข้าพักด้วยนะคะ บอกเลยว่าก็น่าจะจอดได้ประมาณ 20 คันนะคะ อันนี้จากที่พี่จอยดูคร่าวๆเนาะแล้วถ้าเกิดว่าใครมาถึงแล้วนะ ถ้าอยากจะเข้าห้องน้ำนะ ตรงด้านขวามือของจอยนะคะ ก็จะสามารถเข้าห้องน้ำได้นะ และสำหรับที่เช็คอินนะคะ ก็อยู่ด้านขวามือเยื้องๆตรงนู้นเลยนะ ทุกคนค่ะเป็นที่เช็คอินและที่พักที่นี่นะคะจะสามารถเข้าพักได้ประมาณบ่าย 2ค่ะ แล้วก็เช็คเอาท์ตอนเที่ยงตรงนะคะ ทุกคนค่ะ และก็ถ้าเกิดว่าใครนะคะ อยากมาพักที่นี่เนาะจะมีราคานะจะแตกต่างกันนะคะ ระหว่างที่พักที่เป็นโซนไม่ติดน้ำกับที่เป็นโซนติดลำธารน้ำนะคะ แต่ว่าราคาจะเป็นยังไงเดี๋ยวจอยบอกอีกทีนึงเนาะวันนี้เดี๋ยวจอยจะพาไปดูบรรยากาศรอบๆกันก่อนนะคะ ว่าบรรยากาศรอบๆจะเป็นยังไง และเดี๋ยวช่วงท้ายเราจะพาไปดูบรรยากาศห้องพักกันค่ะ ด้านขวามือจอยนะคะ ก็จะเป็นส่วนที่เรามากินข้าวตอนเช้านะคะ ทุกคนเพราะว่าที่นี่เขามีอาหารเช้าด้วยเนาะก็มากินข้าวเป็นบุฟเฟ่ตรงนี้ได้นะคะ แล้วก็ส่วนด้านหลังจอยเป็นโซนที่เราจะไปลงเล่นน้ำกันค่ะ เดี๋ยวพาไปดูกันนะว่า จะเป็นยังไง ทุกคนเขาบอกว่าถ้าตรงนี้นะคะเป็นเขตน้ำลึก ถ้าใครจะลงเล่นน้ำนะคะ ให้ใส่เสื้อชูชีพด้วยนะ นี่นะคะ หยิบใส่ได้เลย แล้วก็ตรงนี้จะเป็นทางลงน้ำค่ะ โห ทุกคน บรรยากาศดีมากๆเลยอ่ะ ข้างหลังจะเป็นน้ำตกสวยเนาะ แล้วก็น้ำใสมากค่ะ คือแบบ ลงเล่นน้ำได้สบายมากๆเลยแต่ก็อย่างที่บอกนะคะว่าตรงนี้จะไปเขตน้ำลึกนิดนึงนะคะ ดังนั้นอย่าลืมใส่เสื้อชูชีพกันด้วย นี่แล้วก็ที่นี่นะคะเขาสามารถที่จะลงพายเรือเล่นน้ำได้นะคะ ทุกคนพายเรือได้มีแพด้วยจอยเห็นอยู่ฝั่งนู้นนั่นแหละค่ะเดี๋ยวจอยพาทุกคนไปดูกันนะ โอ้ยบรรยากาศดีมากเลยค่ะทุกคนแล้วก็น้ำใสมากด้วยและมีเห็นไหมมีตะข่ายสำหรับให้เราอ่ะลงไปนอนไปนั่งถ่ายรูปได้ด้วยนะคะชิลมากและก็ตรงนี้ค่ะด้านหลังจอยมีขั้นบันไดให้เราสามารถ acting ถ่ายรูปได้ด้วยอ่ะคุณคนดูดิ ไปดูกันต่อนะว่าที่พายเรือของเราอยู่ตรงด้านหน้าจอยเนี่ยค่ะเนี่ย แอบมานั่งบนเรือซะหน่อยนะคะแอบเสียวๆอยู่เหมือนกันนะคะเนี่ยก็สำหรับพื้นที่นะคะตอนแรกอ่ะจอยสงสัยนะว่าน้ำตกเนี่ยจะเป็นพื้นที่ของรีสอร์ทใครรีสอร์ทมาหรือเปล่าเพราะว่าระหว่างตรงนี้นะคะก็ถ้าไปทางขวานะคะก็ยังมีรีสอร์ทอีกรีสอร์ทหนึ่งนะทุกคนแล้วก็ซ้ายมือก็มีรีสอร์ทแบบคือมีรีสอร์ทติดๆกันหมดเลยนะคะแต่ว่าถามพี่ๆน้องๆที่เขาอยู่ที่เนี่ยแล้วนะคะเจ้าหน้าที่เขาบอกว่า ตรงน้ำตกเนี่ยนะคะมันจะเป็นพื้นที่รวมเราสามารถเล่นน้ำได้หมดเลยนะแต่ว่าถ้าเกิดว่าใครนะคะจะพายเรือหรือว่าล่องแพไปไกลๆนะคะก็ดูด้วยนะว่าโซนไหนเนี่ยมันเป็นช่วงของน้ำตกนะเพราะว่ามันจะมีน้ำตกเป็นแบบเป็นเล็กๆๆนะคะเป็นระยะระยะเนาะแต่ว่าถ้าจะให้ปลอดภัยนะคะเราพายย้อนขึ้นไปทางฝั่งนี้จะปลอดภัยกว่านะคะเพราะว่ามีที่ให้สามารถพายได้เยอะอยู่เหมือนกันค่ะทุกคนค่ะ ขวามือของจอยนะเป็นน้ำตกค่ะทุกคนแล้วก็ถัดมาอีกนิดนึงอ่ะจะเป็นดอกบัวนะเป็นกอบัวใหญ่ๆเลยนะคะก็ใครที่พายเรือเป็นสามารถที่จะพายเรือไปถ่ายรูปกับดอกบัวแล้วก็น้ำตกใกล้ๆได้เลยค่ะแต่ว่าฝากไว้นิดนึงนะอย่าไปเด็ดดอกบัวขึ้นมาถ่ายรูปนะคะให้แบบว่าแค่ถ่ายรูปเฉยๆเนาะเพราะถ้าทุกคนพากันเด็ดดอกบัวขึ้นมานะคะรับรองได้ว่าจะไม่เหลือดอกบัวให้เพื่อนๆคนอื่นได้ถ่ายกันเลยอ่ะทุกคน อ่ะโอเคค่ะเดี๋ยวจอยจะพาไปดูว่าเราจะลงเล่นน้ำอีกจุดหนึ่งได้ตรงไหนกันบ้างนะคะเดี๋ยวพาไปดูกันค่ะ ตรงนี้เป็นทางลงเล่นน้ำทางแรกเลยนะคะทุกคนค่ะนี่เลยนะเป็นจุดแรกเลยแต่ว่าเดี๋ยวจอยจะพาไปดูจุดที่2กันค่ะเพราะว่านอกจากจุดนี้นะยังสามารถลงได้อีกที่หนึ่งนะคะไปดูกัน ตรงนี้นะก็จะเป็นทางลงที่จะไปเล่นน้ำอีกหนึ่งจุดนะคะนั่นจะเป็นจุดที่2นะคะทุกคนถ้าเกิดว่าหันหน้าเข้าที่จะมาเช็คอินนะคะจุดเช็คอินน่ะจะอยู่ด้านซ้ายมือนะคะทางลงตรงนี้อยู่ด้านขวามือค่ะทุกคนค่ะ มาไปดูกันค่ะ โซนตรงนี้นะคะจะอยู่ติดกับห้องพักเลยนะคะ ทุกคนก็สามารถที่จะเดินลงบันไดมาได้ แล้วก็ลงเล่นน้ำทางนี้ได้เลยนะคะ เพราะว่าตรงนี้มันจะค่อนข้างตื้นนิดนึงนะคะแล้วก็มีชิงช้าให้เราเล่นให้เราถ่ายรูปได้ด้วย แล้วก็เดินไปอีกนิดนึงนะคะ ก็จะเป็นน้ำตกเลยค่ะทุกคนค่ะนี่เลย เดี๋ยวเราไปดูห้องพักนะ และเดี๋ยวจอยจะพาทุกคนไปดูบรรยากาศในห้องพักกันต่อค่ะว่าห้องพักของที่นี่จะหน้าตาเป็นยังไงกันบ้างนะคะ ไปดูกันค่ะ ตรงนี้เป็นที่พักโซนแรกนะคะ ที่เข้ามาจากด้านหน้าจะอยู่ด้านขวามือนะคะ เป็นห้องที่ไม่มีวิวติดลำธารนะ แล้วก็ชื่อห้องที่จอยจะพาทุกคนไปดูนะคะ ชื่อห้องว่าเอสเปรสโซ่ค่ะ เดี๋ยวจอยพาเข้าไปดูกันค่ะ หุยทุกคนข้างในห้องแบบน่ารักนะแล้วก็มันดูโปร่งโล่งสบายมากๆแล้วก็อย่างที่บอกนะคะชื่อห้องเขามีชื่อว่าเอสเปรสโซ่ใช่ไหมนั่นแสดงว่ากิมมิคของที่เนี่ยนะคะเขาจะทำให้โซนที่ไม่ได้เป็นริมน้ำตกนะเขาจะเป็นแบบชื่อเป็นกาแฟนะคะทุกคนเพราะว่าห้องข้างๆนะคะก็ชื่อว่าลาเต้อะแล้วดูนะการประดับตกแต่งห้องของเขานะคะเป็นสไตล์แบบว่ามีแก้วกาแฟเนาะมีแบบนะประดับนะโทนสีแล้วก็รูปภาพก็เป็นแก้วกาแฟหมดเลยและนี่ค่ะจะแอบเห็นตรงนี้ค่ะทุกคนค่ะ นี่เลย มีแก้วนะคะให้เราด้วยอันนี้เป็นแก้วเซรามิกนะคะมีฝาปิดอ่ะ แล้วก็มีช้อนด้วยค่ะเอาไว้ชงกาแฟได้ด้วยค่ะ โหยสุดยอดมากๆนะคะก็ที่นี่นะคะเขาก็มีครบเลยนะไม่ว่าจะเป็นเตียงใหญ่ที่โซฟาให้นั่งเล่นนะคะสบายๆเนาะจนถึงมีเครื่องทำน้ำอุ่นด้วยมีแอร์นะตู้เย็นนะคะก็ทีวีทีวีด้วยนะคะถือว่าครบนะคะสำหรับที่พักนะคะก็อย่าลืมนะคะทุกคนค่ะถ้าเกิดว่าใครจะมาพักเนาะก็สามารถเลือกมาพักตรงนี้ได้เลยนะคะนี่โซนนี้นะคะจะราคาอยู่ที่ 1,560 บาทนะคะแต่ว่าถ้าเป็นช่วงวันเสาร์เนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นอีกราคาหนึ่งเนาะแล้วเขาก็จะมีในช่วงของเดือนเมษายนนะที่จะมีโปรโมชั่นด้วยนะคะก็จะมีจัดโปรโมชั่นเป็นช่วงๆนะมีโปรโมชั่นส่วนลดอะไรแบบนี้แต่ถ้าใครอยากรู้นะคะว่าส่วนลดเป็นยังไงราคาเท่าไหร่นะคะก็โทรมาถามโทรมาสอบถามกันได้เลยค่ะโอเคเดี๋ยวจอยลองพาทุกคนไปดูห้องพักแบบอื่นกันบ้างนะคะว่าหน้าตาจะเป็นยังไงกัน ตอนนี้จอยพาทุกคนมาดูห้องอีกหนึ่งที่นะที่เป็นห้องที่มีวิวติดน้ำตกเลยค่ะทุกคนค่ะแล้วก็ห้องนี้มีชื่อว่าออทัมค่ะและจะบอกว่า วิวดีมากๆเลยนะเดี๋ยวให้ทุกคนเห็นเลยนะคะไปเข้าไปดูข้างในกันค่ะ โอ้ยทุกคนค่ะห้องนี้ให้ความรู้สึกที่มันโล่งสบายตามากๆเลยเนาะเพราะว่ามีหน้าต่างถึง2ด้านเลยนะคะตรงนี้ก็มีหน้าต่างนะคือแบบมันโล่งอ่ะและที่สำคัญนะคะมุมวิวนะวิวมองออกไปเห็นน้ำตกด้วยอ่ะแล้วก็ห้องจะกว้างกว่าห้องเมื่อกี้นะคะแต่ว่าเขาก็ยังมีการมีโซฟาให้นั่งเล่นอยู่เหมือนเดิมเนาะมีที่นอนที่แบบว่าเป็นที่นอนกว้างนะคะแต่ว่าตรงนี้นะคะจะมีตู้เย็นที่ใหญ่กว่าเมื่อกี้นะคะทุกคนค่ะ มีทีวีครบนะคะกาน้ำร้อนนะก็ถือว่าถ้าในเรื่องของความสะดวกสบายนะคะที่เนี่ยถือว่าครบเลยนะคะเดี๋ยวเราไปดูห้องน้ำกันค่ะ ไปดูห้องน้ำกัน อ๋อ ห้องน้ำนะคะก็จะดูโล่งกว่าห้องเมื่อกี้นะคะคือมันจะกว้างกว่านิดนึงแล้วก็มีเครื่องทำน้ำอุ่นมีที่สำหรับตากผ้ามีชักโครกครบนะคะก็ถือว่าครบนะแล้วก็ดูสะอาดสะอ้านสบายตานะคะคือสะอาดเลยแหละนะก็ถ้าเกิดว่าใครนะคะอยากที่จะมาเข้าพักห้องออทัมนะคะห้องออทัมเนี่ยจะราคาอยู่ที่ 2,360 บาทนะแต่ว่าถ้าเกิดว่าวันเสาร์นะคะจะราคาก็จะขยับขึ้นมาสูงขึ้นมาอีกนิดนึงนะแล้วก็จะมีช่วงเดือนโปรโมชั่นนะอย่างที่จะบอกนะคะช่วงเดือนเมษาพฤษภาอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ลองโทรมาถามดูนะว่าช่วงไหนมีโปรโมชั่นมีส่วนลดอะไรบ้างนะคะแล้วก็มาเลือกได้นะว่าอยากจะเข้าพักห้องไหนนะคะ โซนนี้เป็นโซนห้องพักสุดท้ายแล้วนะคะที่อยู่ติดน้ำตกนะทุกคนค่ะแล้วก็โซนนี้นะจะมีชื่อห้องพักเป็นชื่อเมืองญี่ปุ่นค่ะเมืองของประเทศญี่ปุ่นนะก็จะมีฮอกไกโด มีโอกินาวะแล้วก็มี โอซาก้านะคะจะมี3เมืองเลยนะก็แต่ว่าเดี๋ยวจอยจะพาทุกคนไปดูห้องโอกินาวะนะคะว่าจะหน้าตาเป็นยังไงและตรงนี้นะคะห้องพักตรงนี้เนี่ยจะอยู่โซนที่ใกล้ๆกับโซนที่เราลงเล่นน้ำตกนะคะโซนแรกนะแล้วก็อยู่ใกล้ๆกับที่จอยพาทุกคนไปลงเรือกันนะคะจะอยู่ใกล้ๆกันเลยนะคะมาเดี๋ยวจอยพาเข้าไปดูด้านในห้องค่ะว่าหน้าตาห้องพักจะเป็นยังไง ห้องนี้นะคะเป็นห้องที่จอยดูแล้วจอยชอบมากที่สุดเลยค่ะทุกคนค่ะเพราะว่าเปิดเข้ามาในห้องน้ำบรรยากาศมันเป็นแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นเลยนะคะเพราะว่าในห้องนี้นะคะจะมีนะเขาจะแขวนรูปตรงนี้ค่ะเป็นปลาคาร์ฟเนอะแล้วก็ยังมีระแนงไม้นะคะมันจะเป็นสไตล์เหมือนญี่ปุ่นนิดๆนึงนะคะแล้วก็ที่สำคัญตรงนี้ห้องนี้นะคะมีเตียงที่เรามองออกไปนะเห็นน้ำตกเห็นน้ำนะคะอยู่แบบความรู้สึกอะเรานอนอยู่ที่เตียงอะเราก็มองเห็นเลยอะค่ะลืมตาตื่นขึ้นมาก็เห็นเลยอะบรรยากาศมันดีมากๆนะคะอยากจะบอกว่าจอยชอบมากกว่าห้องเมื่อกี้อีกเนาะห้องเมื่อกี้จะเป็นลักษณะเหมือนกับว่าเดินออกมาจากห้องถึงจะมาเห็นน้ำใช่ไหมแต่ห้องนี้นะคะนอนอยู่บนเตียงอ่ะก็เห็นน้ำเลยอ่ะแถมยังสามารถเห็นได้ทั้งสองด้านเลยนะคะเพราะว่าด้านซ้ายมือตรงนี้นะก็มีกระจกด้วยค่ะทุกคนค่ะ น่ารักมากๆเลยค่ะ แล้วก็ห้องนี้นะคะก็ยังมีอุปกรณ์ต่างๆครบครันเหมือนเดิมค่ะทุกคนมีตู้เย็นนะคะแต่ว่าตู้เย็นของที่นี่นะคะจะเป็นตู้เย็นเล็กนิดนึงนะแล้วก็ยังคงมีแก้วตรงนี้นี่ อ่ะ ยังมีแก้วกาแฟเป็นเซรามิกน่ารักน่ารักแบบนี้เหมือนเดิมนะคะทุกคนค่ะ แล้วก็มีทีวี มีกาน้ำร้อนนะคะถือว่าครบเลยอ่ะมีแอร์ด้วยนะคะแอร์เย็นสบายนะคะแล้วก็เดี๋ยวไปดูในห้องน้ำกันค่ะว่าห้องน้ำจะเป็นแบบไหนนะคะ ก่อนที่จะเข้าไปห้องน้ำนะคะเขาจะมีแบ่งเป็นโซนตรงนี้ด้วยสำหรับไว้แต่งตัวแล้วก็แขวนเสื้อผ้านะคะแขวนผ้าของเราได้เนาะแล้วก็เดี๋ยวดูห้องน้ำนะ โอเค ห้องน้ำนะคะก็ยังมีครบค่ะมีเครื่องทำน้ำอุ่นมีที่ล้างมือมีที่แขวนผ้านะชักโครกนะคะครบแล้วก็ดูสะอาดสะอ้านมากๆเลยค่ะนะก็จะบอกว่าห้องนี้นะคะจอยชอบมากที่สุดเลยในทุกๆห้องเนาะก็ถ้าเกิดว่าใครนะคะอยากมาพักที่น้ำตกแฟชั่นรีสอร์ทนี้นะคะก็ลองมาเลือกดูนะคะว่าชอบหรือว่าอยากที่จะเข้าห้องพักนะคะอยากที่จะเข้าพักห้องไหนก็เลือกดูได้เลยนะคะส่วนราคานะคะจะราคาเท่ากับห้องนู้นเลยนะคือถ้าเกิดว่าเป็นโซนติดน้ำนะคะเขาจะมีราคาเท่ากันนะคะอยู่ที่ว่าเลือกพักห้องแบบไหนแค่นั้นเองนะคะทุกคนค่ะโอเค ถ้าเกิดว่าใครนะคะจะเข้ามาพักที่นี่นะคะก็สามารถที่จะ สอบถามมาทางเพจได้เลยนะคะว่าห้องไหนยังว่างแล้วก็ราคาเท่าไหร่โปรโมชั่นมีอะไรบ้างนะคะโทรมาสอบถามได้เลยนะคะก็ฝากไว้อีกหนึ่งทางเลือกนะทุกคนค่ะเพราะว่าที่นี่นะนอกจากที่พักจะดูสะอาดสะอ้านสะดวกสบายแล้วนะคะก็ยังมีน้ำตกให้เราเล่นนะสามารถพาลูกหลานหรือว่าถ้าใครมากันแบบคู่นะคะก็มาสวีทวิวกันได้เลยนะคะทุกคนเนาะฝากไว้ด้วยอีกหนึ่งที่นะคะสำหรับน้ำตกแฟชั่นรีสอร์ทค่ะ แล้วถ้าเกิดว่าใครยังไม่ได้กดติดตาม Subscribe ช่อง Joy Style Chili นะคะ ฝากกดติดตามด้วยนะ และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยเวลาที่จอยลงคลิปใหม่ๆนะคะ จะได้รู้กันเนาะคลิปนี้ไปก่อนแล้วนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย